สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอื้อยอ้ายทุกคนนะครับ พ้อกันมื้อนี้ครับ เป็นช่วงบ่ายของมื้อวันจันทร์ที่ 10 เดือนมีนาคม 2568 นะครับ คลิปนี้ผมกะสิพาทุกคนมางมบักหอยนะครับ หอยขมนะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือสิหมานบ่นะครับเนาะ จั่งใดกะอย่าลืมนะครับเนาะ ให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้บ่าวไทบ้าน บ่าวข้าวเหนียวนำแหน่เด้อครับ กะติดตามมาเลยครับเนาะ ผมสิพาทุกคนลงงมหอยนะครับ อากาศร้อนๆ จั่งซี้นะครับเนาะ งมหอยกันนะครับ นะครับ เรามาลุยกันครับ ลุยหาหอยกัน ไปเด้อเนาะทุกคน มากับทีมงานครับ ทีมงานกะหลายเด้ ลูกๆ นะครับ ลูกๆ มาเล่นนำ ลูกๆ เพิ่นจะมาเล่นนำกันนะครับ ก็ได้อยู่ครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน หอยจูบครับ คุผมกะแล่นหนีครับ มันเบา หมาผมกะกัดตั้งแต่ใหม่นะครับ โอ้ โทษ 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 นี่นะครับ กับผักแว่นก็มีด้วยครับเด้อ ผักแว่นงามๆ ครับ กินกับแกงหน่อไม้สุดยอดเลยนะครับเด้อ ผักแว่นครับ ผักแว่น หอยก็มีนะครับ มีหอยด้วยนะครับ หอยเล็กๆ มีด้วยนะครับ มีหอย มีผักแว่นนะครับ <coughs> งามๆ เลยครับทุกคน ผักแว่น ผักแว่นครับ สวยงามดีเลยครับพวกเรา ผักแว่น งามครับ แต่ทุกมื้อนี้คนบ่ค่อยกินนะครับ นี่นะครับ หมากหอยครับ กะหน่วยซ้ำๆ นี่นะครับเด้อ หอยครับ หอยจูบนะครับ แต่นี่เด้อครับ นี่นะครับ ทุกคน บัดผมสิพาทุกคนไปฟังเพิ่นเด้อ ไปฟังเพิ่นครับ มาเร็ว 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 มาแล้วครับทุกคน มาเร็ว มาเร็ว มา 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 มาเร็ว โกโก้ ลักกี้ ลักกี้ มาเร็วลูก มา มาไหม มาเร็ว มาเร็ว มา มา มาไหมเนาะ มาไหม มาเร็ว มา มาเร็ว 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 มา มา โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว อาจารย์มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาเร็ว เร็ว เร็ว มา มาเร็ว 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 โอ้ มาเร็ว มาเร็ว โอ้ย มาหาเราด้วย มาไหม สองสาวมาไหม มาเร็ว มา อันนี้น่าเสียเสียมันจังมาดี แต่มันบ่มาเฮาเสียเสีย มาเร็ว มา มา มาเร็ว มาเร็ว เร็ว อ้าว โกโก้ โกโก้ งมหอยครับ งมหอย มากับทีมงานครับ ทีมงานน้องๆ ข้ามมาแล้ว สองสามสาวไม่กล้ามาครับ ต้องระวังนะครับ น้ำไผ่ครับ หอยขมครับ งมหอยขมกัน โอ้โห เอ้า อะไรเนี่ย ตอนนั้น นั่น นั่น ลอยไปอีกแล้ว เขาได้ปลาด้วย มองใหญ่เลยทีเดียว นี่นะครับ เป็นการบรรยากาศแบบบ้านๆ นะครับ หาหอยขมครับ ก็ได้อยากได้กินนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ว่าก็จั่งใดก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับผู้บ่าวไทบ้านนำ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ